สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านกลางพยอมนะครับ กันก็มีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังครับ ขอเชิญไปติดตามที่ Kankrao-hom Chanel ได้เลยนะครับ
ก็ตอนนี้ปลูกเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวต้องรดน้ำเข้าก่อนเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนมือนิดนะครับพอดีเพิ่งล้างมือเสร็จเมื่อกี้ ตัวนี้ เป็นกาลเกตนะครับ <coughs> นี่ฮะ เป็นกาลเกตนะฮะ ก็ใช้ฤกษ์ วันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์สองพันสิบสองเนี่ยนะครับปลูกนะฮะ เตรียมหลุมไว้แต่เมื่อวานนะครับ วันอาทิตย์ก็ให้น้องๆ แถวนี้เขาเอาดินมา เทให้นะครับ ความจริง สาเหตุที่ปลูกแต่เช้าเนื่องจากว่าวันนี้ ยกเลิกวันลานะครับ ความจริงว่าจะปลูกสายๆนะครับเพราะอากาศหนาวมากนะครับ แต่บังเอิญว่ามีภารกิจด่วนนะครับก็เลยต้องปลูกแต่เช้าเดี๋ยวไปทำงานกันครับ นี่เป็นอีกต้นหนึ่งครับ ตัวนี้เป็นหลินลับแลนะครับ ตัวนี้ยัง ยังกองดินได้ไม่เยอะนะครับก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับปลูกเอาฤกษ์นะครับเดี๋ยววันหลังจะมากองดิน ใหม่นะครับ เมื่อกี้ก็ ดึงกระถางคนเดียวก็รู้สึกว่า ตัดกระถางไม่ขาด <laughs> ขาดไม่ครบนะครับก็ กระทบกระเทือนรากเขานิดนึงแต่ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร นะฮะ ก็ ดูว่าจะเป็นยังไงนะครับความจริงอยากปลูกวันพฤหัสนะครับแต่ว่าวันนี้เห็นว่าเป็นฤกษ์ดีนะครับ วันที่สอง เดือนกุมภาพันธ์สองพันยี่สิบสองเอ้ยวันที่ยี่สิบสองเดือนกุมภาพันธ์สองพันยี่สิบสองก็เลยปลูก ต้นหนึ่งครับสองต้นครับ มาดูความเจริญก้าวหน้าของเขาด้วยกันนะครับนั่นกาลเกตนะครับ ส่วนนี้ หลินลับแลครับ น้ำไปจอย โอ้ยดูทีมงานผมยังห่มผ้าอยู่เลยครับผมไปปลูกต้นไม้มาแล้ว หนาวมากครับวันนี้หนาวมาก เอ่อ วันนี้ปรับกำหนดการนิดนึงครับ ก็อันนี้ความจริงนี่ขน ทุเรียนนี่ขนขึ้นรถตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยแหละครับนี่ทุเรียน นะครับ สิบสี่ต้นนะ ก็ว่าจะขน กลับไปไว้บ้านเพื่อปลูกในวันที่ หกมีนาคุณกุ้งก็เพิ่งลุกนะครับ วันนี้หนาวมากนะครับวันนี้หนาวมากนะครับ ก็เลย เอ่อเดี๋ยวเอาไปไว้บ้านแล้วกันครับก็จะ ออกไปแต่เช้าหน่อยครับวันนี้เปลี่ยนกำหนดการนิดนึงนะครับ เอาขึ้นรถได้สิบสี่ต้นนะครับส่วนนี้ก็เหลืออีก สิบอยู่นี่เหลืออีกสิบห้าต้นนะครับ ก็ดูกันว่ามีเวลาเอาไปไหมนะครับแต่ว่าพวกนี้ต้นสูงมากนะครับ อาจจะปลูกที่นี่ก็ได้นะครับส่วนที่บ้านอาจจะปลูกใหม่นะครับเดี๋ยวอาจจะหรืออาจจะสั่งใหม่ครับ ต้นนี้เป็นกกจำปานะครับ ก็ปลูกหลายวันแล้วครับ ใบก็เริ่มจะสวยแล้วนะฮะ ใบเริ่มสวยแล้วนะครับก็ดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าต้นตั้งได้นี่ก็น่าจะชัวร์เลยฮะ เดี๋ยวไป อาบน้ำไปทำงานดีกว่าครับ ก็ต้องออกแต่เช้าหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาต้องเอาทุเรียนไปลงที่บ้านก่อน นะครับ ขอกำลังใจให้เกษตรกร อย่างผมด้วยนะครับ <laughs> นี่ก็กูรูทุเรียนบอกว่าให้ ทำร่มบังบังเวลาบ่ายๆให้เขาหน่อยก็เลยลองทำดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นยำมะหวาดนะฮะ โอเคนะครับมีความสุขทุกท่านครับ วันนี้อากาศดีมาก สวัสดีครับ
ขอบคุณที่ทุกคนติดตามช่อง Kankrao-hom Chanel ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝาก ติดตามคลิปต่อๆไปของของ Kankrao-hom Chanel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ